สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตาจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลแถวทางใต้กันนะคะ ก็ตาไม่รู้นะคะว่าเราจะไปทะเลตรงไหนบ้าง ชายหาดชื่ออะไรตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเราขับรถผ่านแล้วมันสวยน่าเดินนะคะ เราก็จะจอดรถแล้วก็เดินเล่นที่นั่นกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันกับตานะคะ ไปกันค่ะ นานๆทีจะเห็นรถตำรวจบนถนนนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเล็กๆ ชื่อ Kiama นะคะ อยู่ทางใต้ของซิดนีย์นะคะ เดี๋ยวไปเดินเล่นกับตานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาข้าวเที่ยงทานกันที่นี่นะคะ ไปกันค่ะ วันนี้รู้สึกเหมือนจะมีตลาดนัดเล็กๆ ริมน้ำนะคะ ตรงนู้น What we doing now? Go for lunch first, yeah, and then come back to walk around here.
Wash away the pain.
เดี๋ยวตาจะไปหาข้าวเที่ยงทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินเล่น ริมน้ำแถวๆนี้นะคะ อากาศดีมากเลยทุกคน
Washed out by the rain.
Darling, you've got to keep holding on through the night. 'Cause I promise you this.
ไปรษณีย์ที่นี่ <laughs> สวยค่ะ ใช้ตึก เก่ามาทำเป็น
If you try to get some sleep, if you give up the fight,
ไปรษณีย์นะคะ สวยเนาะ
if only just for a bit.
ชอบตึกเก่าๆแบบนี้ค่ะ
There's a new day to leave behind your troubles. There's a new day
ตาสั่ง
that will set you free.
กาแฟเวียดนามค่ะ กาแฟเย็นเวียดนาม เดี๋ยวชิมก่อน
There's a new day to get you through your struggles.
Wow, nice.
Yes.
Yes.
I will always think of you and me.
Really nice. Wake me up.
Darling, you've got to keep holding on through the night.
Wow, that look nice and healthy.
Hang on, how do I eat this stuff? I just put the noodles in there.
It's pork. Yeah, you eat with noodle. I think you just put noodle in the soup, I guess. I'm not sure. What is that? Is that spring roll?
Yeah, spring roll. You want some?
Ah, it's fine. แฟนตาสั่งเขาเรียกอะไรอ่ะ
Don't you film me.
ฮานอย grilled pork noodle.
Don't you film me eating.
I'm not.
<laughs>
ไหนดูซิแฟนตาบอกว่าน้ำซุปอร่อยมาก โอ้ มีพริกมาด้วย อ๋อ เป็นหมูนะคะ เนื้อหมู The broth is so nice.
Yeah, it is, isn't it?
เนื้ออร่อยจริงๆอ่ะทุกคน น้ำซุปมันแบบเปรี้ยวเค็มหวานครบเลยค่ะ ว้าว
That's nice.
อันนี้ของตานะคะ เป็นข้าวผัดผัดกับซอสเวียดนามอะไรสักอย่าง จำไม่ได้แล้วมันอยู่ในเมนู แล้วก็เป็นไก่ทอดค่ะ แล้วก็มีซอสมาให้ด้วย น่าทานมากเลยทุกคน Wow, yum. Can I have some cake? The dipping sauce very nice.
Yeah.
ทานอิ่มแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินย่อยข้าวเที่ยงกันนะคะ เดี๋ยวตาพาไปเดินริมทะเลเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปริม harbor กันนะคะ อากาศดีมากเลยอ่ะ พาน้องหมามาเดินได้แต่ว่าต้องมีสายจูงนะคะ อีกแล้วแถวนี้นกเต็มเลย What's going on there? Oh, someone feed bird. มีคนให้อาหารนกนะคะ มันเลยแบบตื่นเต้นกันใหญ่ วันนี้มีตลาดนัดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขามีอะไรขายมั่งเนาะ อันนี้เป็นพวกเครื่องหนัง อ๋อ ปลอกใส่ขวดเบียร์ค่ะ เก็บความเย็น โอ้ยหมวกไหมพรมน่ารักมากเลยอะ ชุดเด็กผู้หญิงน่ารักมากเลยค่ะทุกคน ส่วนใหญ่จะเป็นพวก เสื้อผ้านะคะ ตุ๊กตา ตุ้มหู เครื่องประดับ ไม่มีอาหารขายนะคะ ตาเดาเอา อ๋อมี เห็นแล้วมีกาแฟขาย มีอะไรปิ้งย่างอยู่ข้างหน้า ร้านกาแฟ โอ้ อิ่มแล้วว่าเสียดายอ่ะ อยากกินอีก หอม
Well, these feelings were overwhelming that to break free from the dwelling. The patient outside, take to feel alive. Finally, the heart of the world
ซิเคิลอ่ะ
<clears throat> Yeah, electric motor in it, so yeah.
อ๋อ มันเป็นจักรยาน electric ค่ะ ใช้ไฟฟ้า <laughs> กระเป๋าน่ารักอ่ะ That's so cute.
Are they?
I think this is for newborn baby.
Oh, right.
Pillow. Hey, dinosaur. So cute.
Straight from the farm, topped with a beautiful Penang curry sauce for dinner. Just add a glass of wine.
And then curly.
Where were these made?
Yeah, do you like that one?
Where did you come from?
Dalmatian. <laughs> Dalmatian print.
I've been to Bolivia.
Oh no, well they're
Hello, doggy.
Yeah, no, but the weed
<laughs>
it looks like
อันนี้แอปลอนนะคะ ผ้ากันเปื้อน นี่มีหลายลายเลยอ่ะ อันนี้อะไร เหมือนที่รองแก้ว ที่รองจาน มีพื้นที่เยอะแยะให้มาปิกนิกเลยค่ะ ตาจำได้ว่าตาเคยมาช่วงซัมเมอร์นะ คนเต็มเลยอ่ะ ครอบครัวเพื่อนๆเขาก็จะมานั่งทำปิกนิกกัน ตรงนี้ก็จะมี rock pool ด้วยนะคะ ที่ออสเตรเลียนะคะ ชายหาด ใน suburb ใหญ่ๆ หรือ suburb ที่มีคนอยู่เยอะๆนะคะ ทางเขตเขาก็จะมีงบประมาณทำ rock pool แบบนี้ค่ะ มันปลอดภัยสำหรับ คนที่ไม่ชินกับการว่ายน้ำในทะเลเปิดนะคะ แล้วก็ เอาจริงๆนะปลอดภัยจากฉลามด้วย <laughs> ช่วง summer นะคะ คนก็จะมาว่ายน้ำกัน ที่ rock pool นี้เยอะแยะเลยค่ะ ถ้าโควิดหายแล้ว แล้วเพื่อนๆคนไหนมี plan จะมาเที่ยวออสเตรเลียโดยเฉพาะซิดนีย์นะคะ ลองหาเวลาสักวันหนึ่งลงมาทางใต้ของซิดนีย์นะคะ สวยมากค่ะแถวนี้ มีคนตกปลาด้วย เดี๋ยวตาจะพาเพื่อนๆเดินกลับไปทาง ฝั่งนู้นกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าฝั่งนู้นสวยไหม Kiama Coast Walk นะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้กันนะคะทุกคน ซิดนีย์จะกลับไปทางนู้นค่ะ map มันไม่ได้แบบ zoom out ให้เห็นซิดนีย์เนอะ แต่ว่านี่คือทางใต้ของซิดนีย์นะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ Kiama ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ให้ข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวรอบๆนี้นะคะ Visitor Information ค่ะ ข้างหลังเป็นร้านกาแฟนะคะ ตรงนี้เรียกว่า Kiama Blowhole ค่ะ คือถ้าวันไหนคลื่นแรงนะคะ คลื่นเขาก็จะซัดขึ้นมา ทะลุ รูของหินข้างล่างนะคะ ขึ้นมาเป็นน้ำพุ แต่ว่าวันนี้คลื่นไม่แรงอ่ะ มันไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวตาซูมให้ดูนะ ปกติเนี่ย ถ้าคลื่นแรงใช่ไหม เวลาคลื่นตีเข้ามา มันก็จะแบบ ทะลุ รูข้างล่างเนี้ย ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ ต้องโชคดีจริงๆอ่ะ ถึงจะได้เห็นอ่ะ บางทีมันขึ้นสูงแบบ 1-2 เมตรเลยอะค่ะ เขาเลยต้องมีแบบ ระเบียงกั้นกันตกไว้อ่ะ โอ้ยิ่งช่วงพายุเข้านะ ตาจำได้ช่วงพายุเข้าอ่ะ มันมีข่าวท้องถิ่นออกในโทรทัศน์อ่ะ ว่ามีนักท่องเที่ยวมายืนรอมายืนดูวันที่มีฝนตกหนักพายุเข้าอ่ะ แล้วแบบคลื่นมันตีขึ้นมาแบบสูงแบบ3 เมตรกว่า แล้วแบบ น้ำก็ตีใส่นักท่องเที่ยวแบบ ล้มก้นจำเบ้าเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกัน
Ne može danas da me zemlji.
ทุกคนรอดูขึ้นมานะคะ <laughs> ถ้าเราโชคดีเราอาจจะเห็นนะ ตาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ I remember. Oh, just a little bit. This one. Come on, I want big one. I want. That's so tiny. Yeah. เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างกันค่ะ
โอ้ตาลืมบอกค่ะ หินที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในวิดีโอข้างหน้ารอบๆบริเวณนี้นะคะ เป็น Volcanic Rock ค่ะ คือ Volcanic Rock คือหินที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟนะคะ ตรงนี้เนี่ยหลายร้อยปีก่อน ก็มีการระเบิดของภูเขาไฟที่อยู่บริเวณนี้ แล้วไอ้พวก Volcanic Rock พวกเนี้ยมันก็จะทับถมกันมาเรื่อยๆ เป็นหลายร้อยปีแล้วค่ะบริเวณนี้แต่ว่าตรงส่วนชั้นข้างใต้เนี่ยที่มันโดนน้ำเซาะน้ำทะเลตีอยู่ตีขึ้นมาอยู่บ่อยๆเนี่ย เขาจะ soft เขาจะนิ่มกว่าส่วนข้างบนมาก มันเลยทำให้เกิดโพรงข้างล่าง กัดกินโพรงข้างล่างเรื่อยๆจนโพรงเนี่ยมันใหญ่ขึ้น ทะลุขึ้นมาถึงข้างบนเลยกลายเป็นรู แบบนี้อย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ เวลาน้ำทะเล คลื่นแรงๆเนี่ยลมตีน้ำทะเลตีขึ้นมาเนี่ยเขาจะขึ้นสูงมากเลย แต่วันนี้ คือถือว่าเราโชคไม่ค่อยดี เพราะว่ามันขึ้นมาไม่สูงนะคะ ต้องแบบมีวันเป็นวันที่มีลมแรงอะไรอย่างเงี้ยจะขึ้นมาสูงมากเลยค่ะ
คือทุกๆปีจะต้องมีนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บแถวๆนี้ค่ะ เขาเลยต้องมีป้ายเตือนไว้ตามแหล่งท่องเที่ยวริมทะเลแบบนี้นะคะ เนี่ยเพื่อนๆดูดิ มันจะเป็นแบบ เนื้อหินมันจะเป็นแบบเนี้ย
Yes, you can. No, for once you can be
แวะดูแถวนี้หน่อย มีคนตกปลาอยู่ตรงโขดหินข้างล่างด้วย ชึบ Kiama นะคะ ก็มี rock pool 2ที่นะคะ อันแรกอยู่ตรงต้นคลิปที่เมื่อกี้ตาพาเพื่อนๆไปเนาะ อันนี้เป็น rock pool อันที่2นะคะ ตาซูมให้ดู Should we go back that way?
Yep. Go back up here.
Okay. So next time we can drive and park here.
Yeah, you can park up here.
Yeah. อย่างหนึ่งหลายๆสิ่งนะคะที่ตาชอบที่ออสเตรเลียคือสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะจัดเก้าอี้ให้คนที่สูบบุหรี่นั่งนะคะ เป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่ให้ด้วย อยากให้เมืองไทยมีอย่างนี้เยอะๆเนาะค่ะทุกคน ทริปนี้ตาก็ขอจบวิดีโอวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับตาวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้านะคะ รักษาสุขภาพค่ะ บ๊ายบายค่ะ